And now we're back. ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาน้องเนยได้มอบความสุขมากมายให้กับพี่เบิร์ดและบัตรเครดิตของคุณนาก็เช่นกันขอเสียงปรบมือให้กับบัตรเครดิตของคุณนาด้วยครับ Let's celebrate together through these amazing surprises. And here are the nominated scenes for the award category of b u d d e r y Surprise. และนี่คือฉากที่ได้เข้าชิงในประเภทสาขารางวัลเสียงหวีดจุดเซอร์ไพรส์ครับร่มจริงๆด้วย แชมพูมาหกขวดนายอยากเป็นท็อปสเปนเดอร์หรอนี่เ,นเราไม่ใช่ไม่ใช่เราที่ล้องเนยคนเดียวแล้วดีเนาะ เอเซอร์หรอจะมาเซอร์ไพรส์พี่เบิร์ดกันแบบเบาๆคิดว่าจะตกใจไหมหรือมันต้องไปวางตรงไหนวะเนี่ยพี่เบิร์ดมาแล้วพี่เบิร์ดมาแล้วเฮ้ยยังไงโอเคค่ะตอนนี้บ้านเรากำลังรอตกแต่งอยู่นะคะเตรอร์แป๊บหนึ่งนะคะตรงนี้จะไม่พี่เบิร์ดลองเดินเข้ามาในห้องนี้นะโอ้ my god ห้องนี้ห้องนอนละ พารากอนหรอซื้อมาให้พี่เบิร์ด It's time to tell us which one is your favorite. But remember, there's no such thing as too many surprises. ชาลครับเพราะคนเราสามารถถูกเซอร์ไพรส์ได้ทุกวันแต่เซอร์ไพรส์ไหนที่จะโดนใจคุณผู้ชมมากที่สุดอย่าลืมคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้เลยครับ